สวัสดีค่ะเหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้นะคะเหล่งจะพามาชมบ้านสวนผลไม้นะคะ ตรงนี้จะอยู่ใกล้กับเขื่อนขุนด่าน แล้วก็อยู่ใกล้กับบ้านพี่เท่งนะคะ พิกัดจะอยู่ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ขนาดของที่ดินนะคะ เนื้อที่ที่ดินคือ 1 ไร่ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนส.4จนะคะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ยกแปลงเลย 4 ล้านบาท ราคานี้เจ้าของออกโอนออกค่าโอนค่าภาษีให้นะคะ ตรงนี้จะอยู่ใกล้กับทางหลวงเส้น 3239 ไปเขื่อนขุนด่านเพียง 50 เมตรเองนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินแล้วก็พาไปชมสวนนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ในแปลงที่ดินของเรานะคะ ในตัวแปลงที่ดินของเราจะมีบ้านทรงนอร์ดิก 1 หลังนะคะ ด้านนี้เนาะแล้วก็มีต่อออกมานะคะ เป็นที่นั่งเล่นหรือว่าที่จอดรถได้เลยเนาะเหล่งพาดูรูปแปลงที่ดินก่อนเนาะตัวรูปแปลงที่ดินนะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะตัวหน้าเนี่ยจะกว้างอยู่ประมาณ 32 เมตรนะคะ ตัวหน้าแปลงแล้วก็ตัวด้านข้างอยู่ 42 เมตรนะคะ ด้านท้ายจะอยู่ประมาณ 35 เมตรได้เนาะตัวที่ดินนะคะ ถ้าหันหน้าออกถนนทางหลวงนะคะ ทางหลวงเส้น จะไปเขื่อนขุนด่านเนี่ย 3239 เนี่ยจะเป็นทิศตะวันตกนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางหลวงแล้วก็วิ่งเข้ามาประมาณ 50 เมตรเองนะคะ อันนี้จะเป็นทางหลวง แล้วก็แวดล้อมไปด้วยเพื่อนบ้านนะคะ ตรงนี้เดินทางสะดวกเลยหาไม่ยากเลย แล้วก็อยู่ใกล้กับบ้านพี่เท่งด้วยนะคะ ตรงนี้ความสูงจากระดับน้ำทะเลคือ 23 เมตรนะคะ เดี๋ยวเราพาชมสวนกันก่อนเนาะ ในสวนของเรานะคะ นี่มีต้นทุเรียนนะคะ ทุเรียนต้นใหญ่ๆเลยนะคะ ที่ให้ผลผลิตเนี่ยมีประมาณ 4 ต้นนะ พาดูมังคุดนะคะ มังคุดก็กำลังออกผลเลยแบบนี้นะคะ นี่มังคุด มีประมาณ 30 ต้นได้เนาะ และลองกองนะคะ ด้านนี้จะเป็นลองกองก็ประมาณ 10 กว่าต้นเนาะ แล้วก็มีส้มโอนะคะ ส้มโอก็ประมาณ 5-6 ต้นได้เนาะ แล้วก็รั้วค่ะ บริเวณบ้านเนี่ยล้อมรั้วเป็นรั้วตะข่ายหมดเลยเนาะ เป็นรั้วตะข่ายนะคะ ถ้ามีเลี้ยงน้องหมาก็สามารถเลี้ยงได้เนาะ เพราะว่าไม่ได้ล้อมเป็น ไม่ได้ล้อมเป็นลวดหนามธรรมดาเนาะ แล้วก็มีมะยงชิดนะคะ มะยงชิดที่ให้ผลผลิตแล้วนะ นี่ มีประมาณ 2-3 ต้นนะ ลูกใหญ่อยู่นะ นี่มะยงชิด เจ้าของไม่ได้ดูเลย นี่ลูกใหญ่ๆนะคะ ในสวนเรามีการวางระบบน้ำนะคะ ด้านนี้มีบ่อน้ำตื้นนะคะ มีระบบน้ำให้เนาะ แอบแวะมาดูมังคุดลูก ใหญ่นิดนึงเนาะ ดินดีนะคะ ตรงนี้เดินทางสะดวกเลยนะคะ เป็นหินตั้งอำเภอเมืองอยู่หมู่4นะคะ เขาเรียกว่าบ้านท่าชัยเนาะ บ้านเดียวกับพี่เท่งเลยนะคะ อยู่ใกล้ๆกับพี่เท่งเถิดเทิงเนาะ อยากมาเป็นเพื่อนบ้านพี่เท่งก็ซื้อที่ดินแปลงนี้นะคะ จะได้หัวเราะกันทั้งวันถ้าเจอเขานะคะ ด้านนี้จะเป็นทุเรียนนะคะ ทุเรียนต้นใหญ่นะคะ ลูกค้าเห็นลูกมันไหมเนาะนี่ลูกทุเรียน รออีก สัก2 เดือนนะคะ น่าจะได้กินทุเรียนในสวนเราเองเนาะ มะนาวก็มีนะ ต้นเนี้ยไอ้ที่เนี้ยคือต้นไม้ค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นผลไม้ค่อนข้างเยอะเลย นี่ส้มโอก็ลูกก็ร่วงออกมา ไม่ได้ดูแลเลย นี่มาบำรุงนะคะ สักหน่อยนะคะ ก็จะทำเงินให้เราค่อนข้างหลายเนาะ แต่เพียงว่าเจ้าของอะค่ะ เขาก็ไม่ได้มีเวลาดูเนาะ ก็เลยจะไม่ได้เงินจากผลผลิตในสวนเรานะคะ อันนี้ต้นใหญ่ๆสูงๆนี้เป็นส้มโอเนาะ เพื่อนบ้านมีนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ด้านหลังก็เป็นเพื่อนบ้าน แล้วก็ด้านนอกนะคะ เขาก็จะมีห้องน้ำ เผื่อใครพาเพื่อนมา กางเต็นท์นะคะ มาพักเนาะ ก็จะมีห้องน้ำด้านนอกอีกหนึ่งหลังนะคะ ห้องน้ำ มังคุดค่อนข้างจะเยอะ เนื้อที่1ไร่พอดีเลยนะคะ1ไร่พอดีเลย ถนนเข้ามาเมื่อกี้ที่เหล่งชี้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะคะ เข้ามา50 เมตรนะคะ วิวเขาอยู่ด้านนี้เนาะ เป็นวิวเขา พาชมรอบๆนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ เดี๋ยวพาไปดูตัวบ้านกันหน่อยเนาะ นี่ตัวบ้านนะคะ บ้านเป็นบ้านนอร์ดิกเนาะ บ้านยังใหม่อยู่เลยนะคะ มี1ห้องนอนนะคะ 1ห้องน้ำนะ แล้วก็โซนบริเวณที่นอนเขาก็จะทำบันไดขึ้นไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหลังคาที่ต่อเติมมาเทพื้นนะคะ แล้วก็ทำหลังคาเนาะ สามารถจอดรถได้หรือว่าสามารถทำเป็น วางของอะไรได้หมดเลยนะคะเขาต่อเติมได้แล้วเนาะ หรือใครจะต่อเติมมาเป็นห้องเป็นบ้าน อีกหลังนึงก็ทำได้เลยนะเพราะว่าต่อเติมออกมาค่อนข้างกว้างอะประมาณสัก4 เมตรได้เนาะต่อเติมมาตัวบ้านก็มีขนาด3x6 นะคะนี่บ้าน แล้วก็มีเป็น ต่อมาเป็นที่นั่งเล่นนะคะที่พักเนาะ เข้ามาในตัวบ้านนะคะตัวบ้านเนี่ยค่อนข้างเย็นเลยนะคะอยู่ในบริเวณบ้านเนี่ย หันออกถนนเนี่ยแล้วก็ลมมาตอนนี้เหล่ง รีวิวตอนเที่ยงนะคะ พอตอนเที่ยงก็ไม่ได้ร้อนเนาะ ประตูเป็นประตูกระจกนะคะนี่ตัวบ้าน เป็นหลังคาทรงนอร์ดิกเนาะทรงจั่ว เข้ามานะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซฟารับแขกนั่งได้เนาะแล้วก็ถ้าจะนอนก็นอนบน ด้านบนนะคะที่เขากั้นไว้ที่เขามีบันไดขึ้นไปเนาะ อันนี้ก็เอาไว้นอนเนาะ เด็กๆวัยรุ่นน่าจะชอบแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านทรงสมัยใหม่นะคะ มีแอร์ให้1เครื่องนะคะแอร์แคเรียเลยนะคะ มุมนี้เขาก็ไว้วางของเนาะ มีห้องน้ำนะคะห้องน้ำเป็นชักโครกนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ด้านหลังมีประตูเปิดออกไปนะคะเปิดออกไปก็จะเจอ นี่ระเบียงที่เขาต่อเติมตรงนี้ก็ต่อเติมไว้ เป็นระเบียงที่เขาต่อเติมไว้นะคะ ตรงนี้อินเทอร์เน็ตเข้าถึงนะคะ 3BB ก็เข้าถึงเนาะ สาธารณูปโภคไฟฟ้าประปาถึงที่ดินเราหมดบ้านก็มีบ้านเลขที่นะคะ อยู่ในบ้านนี่ก็เก็บมังคุดทานได้เลยเนาะ ตัวนี้นะคะถ้าลูกค้าวัดระยะเนาะจะอยู่ใกล้กับวัดท่าชัยนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับทางเข้าวัดท่าชัยเนาะแล้วก็ อยู่ติดกับถนนทางหลวง3239นะคะที่ขึ้นไปเขื่อนขุนด่านนะคะเป็นถนนที่ขึ้นไปเขื่อนขุนด่านห่างจากเขื่อนขุนด่านประมาณ6กิโลเนาะห่างจากแมคโครนครนายกประมาณ12กิโล ห่างจากโรงพยาบาลนครนายกโลตัสนครนายก15กิโลนะคะห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณ90กิโลนะคะจากกรุงเทพเดินทางก็ไม่ถึง2ชั่วโมงนะคะที่จะมาที่สวนของเราเนาะ หากลูกค้านะคะสนใจนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งนะคะ โทรมาได้นะคะ เพื่อนัดชมที่ดินพร้อมบ้านนะคะ เหล่งขอแจ้งไว้หน่อยเนาะทุกคลิปเหล่งยังไม่ได้แจ้งก็คือ ถ้าลูกค้าอยากชมที่ดินแปลงไหนกับเหล่งนะคะ เหล่งขอให้เป็นการนัดชมนะคะ เหล่งจะไม่ได้ส่ง location บ้านนะคะ หรือว่าที่ดินให้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากนัดชมจริงๆ แจ้งเหล่งเลย เหล่งจะมีคนพานำชมตลอดนะคะ ไม่ต้องกลัวเนาะเหล่งไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะ แล้วก็เวลารับเงินมัดจำเหล่งไม่เคยรับเงินมัดจำลูกค้านะคะ คนที่รับเงินมัดจำคือเจ้าของที่ดินเนาะไม่ต้องกลัวกันนะคะ นายหน้าที่ซื่อสัตย์สุจริตยังมีอีกเยอะนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องการซื้อขายที่ดินกับเหล่งนะคะ เหล่งขายที่ดินตรงนี้มาหลายปีแล้วเนาะลูกค้าก็และเก่าๆก็การันตีนะคะว่าเชื่อถือได้นะคะ แล้วก็ท้ายคลิปนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากโทรนัดนะคะ ก็โทรมาที่เบอร์ 0915466541 หรือจะ add ไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะ หากฟังไม่ทันลูกค้าสามารถสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ